แบบบึ้มบึ้มคือรือเลยนะครับ นี่เป็นไงสวยไหมมา skill ที่ 1 ใหม่เลยละกันครับ นี่ โอ้โห อันนี้ skill นี้สวยสุดแล้วทุกคนและแรงมากเลยครับ สวัสดีครับพบกับผม JAMESMER STUDIO กับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์ วันนี้มาพบกับเทวทูตจุติตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาในตู้นะ ตัวละครชื่อว่าซิเลนเซียนี้เป็นตัวละครสายโจมตีหนักหรือสายค้อนนั่นเอง เขามีความโดดเด่นเรื่องของการ ถ้าศัตรูติดบาดเจ็บสาหัส เราจะทำ damage เพิ่มขึ้นถึง 4%สูงสุด 80 ครับ แต่ถ้าเราใส่ 2.5 เนี่ย หรือใส่เพิ่มไปเนี่ยครับ เขาจะตีแรงขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage ทับซ้อนได้มากขึ้นไปอีกนั่นเอง มีความโดดเด่นในทาง stack นั่นเองครับผม และยังสามารถที่จะเพิ่ม critical ได้แล้วก็ ATK เลือด max เลือดและเด้งเลือดได้ด้วยครับ แล้วติดถาวรด้วยนะ skill นี้สามารถใช้ buff ใน turn แรกได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยออก skill อื่นๆได้เลยนะครับ เราแค่ buff ครั้งแรกใน turn เดียวก็พอแล้ว เพราะว่ามันติดถาวรเลยนั่นเอง และแน่นอนว่าความโดดเด่นเนี่ยก็ไปคู่กับพวกตัวเบนจาม่าได้ที่ติดค่าของบาดเจ็บสาหัสนะครับ มันทำง่ายมากๆเลยนะครับ ผมทำเนี่ยเบนจาม่าตัวหนึ่งมันก็ทำไป100แล้วหูเลน่ามาอีก โอ้โห บอกเลยว่า stack เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ แต่ความการใช้งานเนี่ยช่วงนี้เราอาจจะทำดาวอาจจะไม่ได้เยอะครับ เพราะว่าตั๋วสุ่มมีจำกัด เราอาจจะไม่ได้สุ่มตัวมันสัก 100%วันนี้ผมจะเอาสักนิดหน่อยก็พอแล้วสัก 6,000 เพชรกับ 11 ตั๋วก็น่าจะประมาณ 40 โลได้ น่าจะหอมปากหอมคอไปสักนิด เพราะว่าผมจะรอตัวพวกหอกงูถังเฉินมาทีเดียวเลยดีกว่า เพราะว่าเราไม่สามารถเก็บตั๋วได้เยอะขนาดนั้นได้ แต่กิจกรรมที่จะมาก่อนตู้พวกหอกงูถังเฉินเนี่ยจะอีกไกลเลยนะ ก็สามารถรอกิจกรรมใหม่ๆมาได้ มันค่อนข้างแจกตั๋วเยอะมากนะครับ สายฟรีไม่ต้องเสียใจไปนะ ยังสามารถเก็บตั๋วได้มากมายอย่างแน่นอน ถ้าผมได้มาเมื่อไหร่นะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเดี๋ยวลอง ID อื่นก็ได้นะครับผมประมาณนี้มาลองกันครับว่าผมจะได้สักกี่ตัวแล้วกัน ก่อนที่จะไปสุ่มขอนิดหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้มีตู้ใหม่มา มันก็จะมีแพ็กมาครับผม เป็นพวกแพ็กใหม่ๆ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีพวกดอกไม้อยู่ครับ10,000 ปีกับ 5,000 ปี ซึ่ง2แพ็กนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากนะครับ ถ้าตู้ไหนมาเราสามารถเก็บเจ้าเพชรเนี่ยมาซื้อได้ เพราะว่ามันคุ้มกว่าการซื้อปกติ ปกติเนี่ยถ้าเราซื้อตั๋ว10ใบเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 1,888 ใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราจะใช้แค่ 1,550 กับ 1,780 คือมันคุ้มมากและยังได้ดอกไม้มาด้วยครับ และทุกกิจกรรมของตู้ที่มันมาเนี่ยจะมีแบบนี้มาเสมอครับ และยังไม่พอครับ มันจะมีแพ็คนี้มาด้วยคือ 329 บาท เราจะรับได้คือ 10 วันเลยครับ ก็หมายความว่า 10 วันที่คุณมีอยู่ คุณสามารถรับตั๋ว 4 ใบในทุกๆวันได้จนครบ 10 ครั้งนั่นเองครับ ก็คือ 40 ตั๋ว และยังไม่พอมีแพ็ค19 บาทมาด้วย ได้ทั้ง stamina แล้วก็ตั๋ว 3 ใบ โอ้โห โคตรคุ้มเลย เดี๋ยวผมซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย ซื้อแบบสดๆร้อนๆไปเลยครับ โอ้โห ตังหายไปเลยครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันสักนิดหนึ่งละกันครับขอให้สักตัวหนึ่งที่เป็น SSR ออกมาครับถ้าได้ตัวน้องมาเดี๋ยวผมรีวิวเลยแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยขอเป็นคลิปหน้าละกันนะครับไปลุยกันเลยละกันเอาล่ะผมมีสูตรอยู่เล็กน้อยครับคือการเข้าออก3ทีนั่นเองเมื่อกี้รอบที่1แล้วนะเราจะเอาสักประมาณ3ทีไปเลย ครบยังวะน่าจะครบแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะ ขอสักตัวหนึ่งที่เป็น SSR ตัวมีจำกัดจัดๆนะครับ อาจจะปะเฮ้ยโอ้โหเกลือจัดๆโอ้ตัวม่วงตัวเดียวโอ้โหโคตรเกลือ อ่ะยังไม่พอครับเดี๋ยวเราออกเข้าใหม่สักทีหนึ่งเปลี่ยนลายเป็นลายที่2แล้วกันครับนี่เป็นโซนที่2และมาลุยกันใหม่นั่นเองมา ตึ๊ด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  ขอให้มาขอให้มา หมุนครับแล้วก็กดลงมามาแสงแวววาวจงออกมา ตัว SSR มาเลย เฮ้ยโอ้โห ยังเกลือเฮ้ย ไม่ได้เลยอ่ะ พระเจ้าจอร์จนี่มันอะไรครับเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องการันตีเนี่ยคือ35นะครับความโชคดีของเราแม่แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณนั้นแหละ คือ400การันตีแต่ถ้ามีปีปีตรงเนี่ย400นะครับถ้าไม่มีก็600พูดผิด มาเถอะ โอ้โหมาแล้ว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 มาไหมมาไหมมาไหมปึ๊บ โอ้โห รอบที่แล้วผมก็ได้ปู่ใบมา นี่คือตัวที่2ของวันนี้ ผมแอบไปสุ่มเมื่อคืนมาครับตอนประมาณตี 5โอ้ my god เอามาเพื่อ นี่คือจะ5ดาวแดงแล้วหรือเปล่านะ โอ้หมดแล้วครับตั๋วเกลี้ยงเลยอ่ะอีกสัก2โลครับ อีกสัก2โลเอาให้สุด วันนี้เราต้องไปให้สุดครับทุกคน เอาละ1 2 3ไป ขอเหอะขอเหอะ มาหรือเปล่า ตึ๊ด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 ไปครับปึ๊บ ม่วงปึ๊ดเลยครับผมทุกคน ม่วงปั๊บเลยฮะโอ้โห5,000ไอ้500เศษมันเป็นเศษซ้ำนะฮะเดี๋ยวผมขอไปดูปู่ใบก่อนเดี๋ยวว่ามันกี่ดาวแล้วมั้งน่ะนี่ผมจะเป็นเทพเทียบเชิญโยมบาลอยู่แล้วนะทุกคน โอ้โหโอ้โห my god 4ดาวแดงเฮ้ยไม่5ดาวแดงไปเลยล่ะไอ้หนู นี่มันเป็นปู่มันหรอไงฮะ โอ้หมดแล้วอ่ะตั๋วนะฮะหมดเกลี้ยงเลย โอเคคงจะได้ประมาณนี้ครับเราหมดเพชรละ เสียดายมากนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้ตัวเหมือนเดิมเกลือจัดๆเลยนะครับทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยครั้งหน้ามาค่อยมาสุ่มใหม่โอเคก็จะประมาณนี้ครับของตู้เซเลนเสียเนี่ยมันก็ออกยากอยู่แล้วนะฮะน้องตัวนี้ คือถ้าเรารอเนี่ยรอตู้หน้าเลยดีกว่านะครับถ้าใครจะสุ่มแต่ถ้าใครมีเงินมีงบเนี่ยสามารถที่จะจัดได้เลยครับแล้วเอาไปลงฟาร์มกระดูกวิญญาณได้ดีมากเลยนะครับผมสามารถใช้ได้เยี่ยมยอดมากๆก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามีคนได้หรือยังในวันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือมีปิปิตงจะใช้แค่400การันตีครับแต่ถ้า600เนี่ยโอ้โหปกติเนี่ยปีปิตงเขาจะมาก่อนนะครับแต่ตอนนี้เขาเร่ง patch มาครับค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยแต่ไม่เป็นไร ไวขนาดนี้ตู้ที่จะมาก็น่าจะไวด้วยเหมือนกันนะครับในอนาคตโอเคก็จะประมาณนี้ครับก่อนที่จะจบกันไปเดี๋ยวให้ดูคลิปเต็มๆสำหรับการใช้ skill ของเขาเลยนะครับใน2โหมดนั่นเองผมได้ไปยืม ID มาจากคุณ Power of Evil ซึ่งเป็น ID ที่เขาได้รูปปิปิตงมาครับแบบไม่กี่โลเองก็ได้แล้วว่าโคตรดวงดีให้ดูโมเดลกันหน่อยละกันนะครับแบบบึ้มโคตรแบบบึ้มบึ้มคือรือเลยนะครับนี่เป็นไงสวยไหม นี่คือผมปรับภาพสุดแล้วนะฮะ สวยมากเลยครับ6ปีกมีปีกด้านหลังครับเป็นสีฟ้าแล้วก็กระโปรงแบบยาวมีปีกด้านข้างเล็กน้อยครับตรงมือ แล้วก็นะครับเดี๋ยวให้ดูตอนแอนิเมชันสักนิดหนึ่งครับนี่ มาละฟึบนี่โอ้โหงามแท้ อีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งสวยเกิน ฟึบนี่ครับผม ก็งดงามตามท้องเรื่องครับผมอุ้ยมีแล้ว2คนแล้วเนี่ยคิมสัน มาจากไหนเดี๋ยวเราไปลอง skill กันครับเรามาดู skill 2ของน้อง6ปีกกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรนี่อันนี้เป็นสาย2นะครับสายนี้เราจะ buff ได้นะครับนี่เมื่อกี้เรา buff ไปเรียบร้อยนะเราได้พลังโจมตีแล้วก็ HP มา critical เพิ่มถึง 30% เลยครับทุกคนทับซ้อนถึง3ชั้นเอาโหเอาเรื่อง เดี๋ยวเราลองมาปล่อย skill ดูนะครับว่าสวยสุดแค่ไหน ไปครับลุยกันปึ๊บ อุ้ยเป็นน้องแบบว่าร่างแท้ออกมาครับทุกคน เป็นสีทองทองโคตรเท่เดี๋ยวขออีกรอบได้ไหมฮะ โอเคมา skill อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งแบบว่าคูณ1ดูนะครับทุกคน ไป1 2 3โหแบบโคตรเฟี้ยวตีหมู่เลยครับทุกคนแบบว่าปึ้มปึ้มปึ้มไปหมดเลยเมื่อกี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูซี่ skill ที่1สาย1กันดีกว่าทุกคนโอเคครับมาดู skill ต่อไปครับคือโจมตีหมู่ชื่อว่าอาทิตย์ส่องฟ้า ดูกันครับว่าเป็นอย่างไรปิดคูณ1ไปเลยจ้า นี่ครับ โอ้อุ้ยอุ้ยปีกสวยมากแล้วก็ฟึบลงไปอ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> จบไวมากแต่คือแอนิเมชันสวยนะครับ เป็นน้อง6ปีกแบบว่าลอยขึ้นมาแบบบินขึ้นมาครับสวยจัด ไปลอยอีกรอบดิลอยอีกรอบดิ ขออีกรอบขออีกรอบ ไปเลยฮะ นี่นี่ไง โอ้โหยังสวยปีกแบบอูซ่ามาแล้วกลับมา skill ที่1ใหม่เลยละกันครับนี่ โอ้โหอันนี้ skill นี้สวยสุดแล้วทุกคนและแรงมากเลยครับ ไปดู damage เขาสักหน่อยละกัน ดูดีเท่าไหร่มีบอกไหมมีเฮ้ย โอ้ทำไป5M เลยเหรอฮะ5ล้านป่ะ เฮ้ยสุดยอดจัดๆนะครับก็ถือว่าแรงมากเลยโอเคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวของน้อง6ปีกหรือว่าเซเลนเซียนะครับลองไปสุ่มและหากันได้นะครับถ้าใครสนใจมีงบพอใครไม่ไหวก็ค่อยสุ่มในครั้งหน้าก็ได้ครับน้องเขาอยู่ในตู้ตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมโหลดเกมนี้ด้วยครับใครยังไม่ดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดได้นะครับใต้ description เลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหแบบว่าโคตรแบบบึ้มบึ้ม <laughs>